ค่ะ วันนี้ จะมาทำ สูตรอาหารเด็ด เปรี้ยว สะใจเลยค่ะ เป็นยำ ยอดมะขาม ดอกมะขามสดค่ะ วิธี การทำนะคะ เรา ก็ทำแบบ น้ำพริก น้ำพริกอ่องอะค่ะ แล้วก็เอามา เป็นน้ำยำ ยอดมะขามนะคะ แล้วโรยหน้าด้วย หมู เราทำ หมู หมูกรอบ นะคะ เอาโรยหน้า ยำ ปกติก็จะใช้ โดยทั่วไปก็เป็น เอาแคบหมู แคบหมูกรอบๆนะคะ เอาเอาโรยหน้ายำยอดมะขามนะคะ นี้เราก็จะมาเริ่ม โขลกน้ำพริกนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้เอาไปผัด ลงกระทะก่อนนะคะ ก็จะได้น้ำยำเป็นน้ำพริกยำนะคะ เอามายำใส่ยำทีหลังนะคะ ก็ ใช้ส่วน ก็จะมี หอมแดงนะคะ ใส่หอมแดงใส่กระเทียม ลงไป ประมาณสักหัวหนึ่ง แล้วก็พริกนะคะ พริกแห้งค่ะ ใช้พริกแห้งนะคะ ใส่พริกแห้ง ลงไปแล้วก็โขลกนะคะ โขลกให้ละเอียดค่ะ ก็ใส่ รากผักชีนิดหน่อย นะคะ น้ำพริก ยำจะได้หอมๆค่ะ เสร็จแล้วใส่มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศลงไป ทุบพอบุบค่ะ แล้วก็ใส่หมูสับ ใส่หมูสับนะคะ ลงไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้ น้ำพริก สำหรับ ใส่ยำยอดมะขามดอกมะขามนะคะ ค่ะ ก็เป็นน้ำพริก เดี๋ยวเราเอาน้ำพริก ไป ผัดในกระทะ ให้สุกนะคะ ให้หมูสุกก่อน แล้วเราถึงจะได้ น้ำพริกยำสำหรับยำยอดมะขาม ดอกมะขามสดค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เจียวกากหมูนะคะ เดี๋ยวจะเอาโรยหน้ายำยอดมะขามสดค่ะ ค่ะ ตอนนี้ เราก็ ใส่น้ำลงไปในกระทะ ที่เจียวกากหมูเมื่อสักครู่นะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะ ทำการผัดน้ำพริก น้ำพริก ที่จะใช้ยำยอดมะขามค่ะ เดี๋ยวให้น้ำเดือดแป๊บนึง ถ้าน้ำเดือดแล้วใส่น้ำพริกหมู มีหมูสับลงไป จะทำให้ ไม่มีกลิ่นคาวของหมูค่ะ ต้องใส่ตอนน้ำเดือดนะคะ นี่เป็นทริคเล็กๆที่มอบให้ผู้ชมค่ะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ลงไป ใส่ น้ำพริก สำหรับยำ ยอดมะขาม ที่เราได้โขลกไว้เมื่อสักครู่นะคะ ก็ผัดลงไปในน้ำ น้ำเดือดนี่ค่ะ ผัดให้หอมนะคะ เมื่อผัดหมู กับน้ำพริก ให้หอมแล้วสุกหมูสุกแล้วเราก็ เติมน้ำ น้ำดื่มลงไป สักเล็กน้อยนะคะพอขลุกขลิกค่ะ เราจะใช้เป็นน้ำยำ ค่ะผัดน้ำพริก หมูสับนี้ ให้สุก แล้วก็ ใส่เครื่องปรุงรสลงไปนะคะ น้ำปลานิดหน่อยเสร็จแล้วก็ ใส่น้ำลงไปค่ะ ก็ลองชิมรสชาติดูนะคะ ถ้า ได้รสชาติถูกปากแล้วเราก็เป็นอันเสร็จ การทำ น้ำพริกใส่ยำยอดมะขาม เดี๋ยวเราก็เอาไปใช้ ราด ยำบนยอดมะขาม ดอกมะขามสดกันเลยนะคะ ราด ยำตอนที่ ยกออกจากเตาใหม่ๆนี่แหละค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำยำน้ำพริกยำนะคะราดลงไปบน มะขามดอกมะขามสดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกเลยนะคะ คลุกตอนน้ำพริก ออกจากกระทะใหม่ๆนี่แหละค่ะ ลงบน ยอดมะขามใบมะขามสดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะยำยอดมะขามสด แล้วก็ ตักใส่จาน รับประทานได้เลยค่ะ รับรองว่ารสชาติ เปรี้ยวอร่อย แต่แล้วเราก็ โรยหน้าด้วยกากหมู นะคะ กากหมู ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะยำ ดอกมะขามยอดมะขามสดค่ะ โรยด้วยกากหมู รับรองว่ารสชาติ อร่อยค่ะ